สวัสดีค่ะ จะมาบอกวิธียืนยันตัวตนคนละครึ่งเฟสสาม ง่ายๆ แค่ สอง นาทีนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend.
อันดับแรกให้เปิดแอปเป๋าตังนะคะ แล้วแอปจะให้เราอัปเดต เราก็กดอัปเดต แอปเป๋าตังที่ Play Store หรือ App Store ก่อนนะคะ จากนั้นให้เราเปิดแอปเป๋าตังได้เลย กดถัดไปค่ะ ต่อไปก็ใส่รหัสพินหกหลัก จากนั้นให้เรากดเข้าหน้าหลักของเป๋าตังนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วเราจะเจอสิทธิ์คนละครึ่ง ให้เรากดใช้สิทธิ์ค่ะ จากนั้นแอปจะให้เรายืนยันตัวตนเพิ่มเติม เพื่อใช้สิทธิ์ในโครงการนะคะ เราต้องกดยืนยันตัวตนนะคะ ต่อไปให้เราอ่านหลักเกณฑ์และเงื่อนไข และติ๊กถูกยินยอม พร้อมกับกดยืนยันนะคะ จากนั้นแอปจะให้เราเลือก วิธียืนยันตัวตนนะคะ ให้เราเลือกสแกนใบหน้าค่ะ ให้เราเตรียมพร้อมสแกนใบหน้า โดยจับโทรศัพท์ให้ตรงกับหน้าของเรานะคะ และสแกนในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอไม่สว่างจ้าเกินไป วางใบหน้าบนกรอบที่กำหนดไว้ ไม่ปิดคิ้วตาจมูกปากและคางนะคะ เมื่อเราสแกนใบหน้าเสร็จแล้ว ให้กดยืนยันข้อมูลตามบัตรประชาชนนะคะ กดเข้าไปตรงรูปดินสอได้เลยนะคะ จากนั้นให้เราตรวจสอบเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แล้วก็ใส่คำนำหน้าชื่อ ใส่ชื่อ ใส่ชื่อกลาง ถ้ามี ใส่นามสกุล ใส่ชื่อภาษาอังกฤษ ใส่ชื่อกลางภาษาอังกฤษ ใส่นามสกุลภาษาอังกฤษ และใส่วันเดือนปีเกิด ต่อไปก็ใส่รหัสหลังบัตรประชาชน สิบสอง หลัก จากนั้นกดบันทึก ระบบจะขึ้นว่าคุณยืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว กรุณาเข้าสู่รายการที่คุณเลือกอีกครั้ง จบแล้วนะคะ ขั้นตอนการยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตัง ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Coach Pat ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ